สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนนะครับที่มันแบบว่าถ้าเกิดว่ามาเล่นด้วยกันเนี่ยมันจะเก่งมากๆนะครับแบบช่วยเหลือกันนะครับถ้าเกิดว่าเอามาคู่กันเนี่ยสองตัวสามตัวเนี่ยนะครับมันจะเก่งทวีคูณเลยอันเนี้ยนะครับผมไม่ได้พูดถึงโปเกมอน buff ธาตุนะคือโปเกมอน buff ธาตุเนี่ยสมมติโปเกมอน buff ธาตุไฟเนี่ยอย่างกราดอนเนี่ยมันยืนกับโปเกมอนธาตุไฟด้วยกันโปเกมอนธาตุไฟมันจะเก่งอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้มันเก่งทุกตัวใช่ไหมแต่ว่าผมจะพูดเจาะจงนะครับเข้าไปถึงในส่วนของโปเกมอนแค่บางตัวเท่านั้นที่มันจัดทีมอยู่ด้วยกันแล้วมันเก่งทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับก็นะครับจะมีอยู่ด้วยกันแปดคู่นะประมาณแปดคู่นะครับผม เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับผมให้ไอตัวนี้เลยนะครับไปที่สมุดนะ โปเกมอนคู่แรกเนี่ยนะครับมันอยู่ประเภทดิน นะครับผม มันคือสองตัวนี้เลยนะครับนี่ครับมันคือ Nidoqueen และ Nidoking นะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันอยู่ด้วยกันเก่งนะครับก็มันจะมี skill อยู่นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะฮะ นี่ครับในส่วนของ Nidoqueen เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยมันเขียนเลยว่าถ้าเกิดว่าอ่ามี Nidoking นะครับออกสู้ด้วยเนี่ย มันจะเพิ่มนะครับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฮิต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัว Nidoking นะครับผม แล้วก็ในตัวของ Nidoking เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่านะครับออกรบพร้อมกันกับ Nidoqueen เนี่ย มันก็จะทำการเพิ่มนะครับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Nidoqueen นะครับแล้วก็จะดูดซับความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของตัวเองนะครับผมนี่ครับไอ้สองตัวนี้มันยืนคู่กันมันเก่งมากนะครับผม ก็ทีมหลักๆที่สองตัวนี้มันจะอยู่ด้วยกันก็จะเป็นทีมดินนะครับเอากราดอนมายืนตรงกลางนะครับอ่ะโอเคนะคู่แรกนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเนี่ยมันจะเป็นทีม Fairy นะครับ คู่ที่สองเนี่ยมันคือตัวนี้เลยนะครับมันคือ อ่าคาปูนะครับเรฮิเลนะครับกับตัว กวางนะครับเซอร์เนอาร์ตทำไมนะครับทำไมมันถึงยืนคู่กันแล้วมันมีประสิทธิภาพหรือเก่งขึ้นนะครับก็คือในส่วนของอ่าทาฟูฟินี่แล้วกันผมเรียกทาฟูฟินี่เนาะคุ้นปากกว่านะ ทาฟูฟินี่เนี่ยมันเป็นโปเกมอน buff ธาตุใช่ไหม Fairy ใช่ไหมครับแล้วคนนี้มันมี skill อยู่นะครับจะเขียนว่า Mystery Terrain นะครับ มันบอกว่านะครับถ้าเกิดอ่านดูนะมันบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีเซอร์เนอาร์ตนะครับ เรามีเซอร์เนอาร์ตนะครับอยู่ในทีมนะครับ จาก buff สาม turn เนี่ยมันจะเพิ่มเติมเป็นห้า turn เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเซอร์เนอาร์ตอยู่ในทีม Fairy เนี่ยมันจะได้ buff แค่สาม turn เท่านั้นแต่ถ้าเรามีเซอร์เนอาร์ตอยู่ในทีมนะครับมันจะมี buff เพิ่มขึ้นเป็นห้า turn นะครับอ่ะอันนี้ก็เคยก็เลยเป็นคู่ที่สองนะครับที่ผมบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันเก่งนะฮะผม อ่าต่อมานะครับเป็น คู่ที่สามกันบ้างนะครับ ทีมที่สามกันบ้างนะฮะก็จะเป็น เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากทีมมังกรนะครับ ถามว่าทีมมังกรมันคือใครล่ะนะครับผมเอ้าแน่นอนครับทีมมังกรก็คือแบ็คไวท์คิวเลมและยูโนวานะครับผมพูดถึงสามตัวเลยแล้วกันทำไมนะฮะทำไมถึงบอกว่ามันเก่งนะฮะเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องอ่าแบล็คคิวเลมก่อนละกันนะครับ เอาแบ็คกับไวท์ก่อนนะเอาแบ็คกับไวท์ก่อนนะครับแบ็คกับไวท์เนี่ยนะครับถ้าเป็นร่างยังไม่ master นะ ถ้าเกิดว่าเรามีแบ็คกับไวท์อยู่ในฉากเดียวกันนะ มันจะบอกเลยว่านี่ครับ นี่ครับจะทำการอ่า เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับไวท์คิวเลมถ้าเกิดว่าเรามีแบ็คอยู่ในทีมนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีไวท์อยู่ในทีมนะครับมันจะเขียนบอกเลยว่า ในส่วนของแบ็คเนี่ยพลังโจมตีของแบ็คมันจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะมี skill อีก skill หนึ่งนะฮะนี่ครับมันจะเขียนว่านี่ครับ skill Ice Wind เนี่ยถ้าเกิดว่าในการโจมตีเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านี้ครับอ่าเคยถูกนะครับแบ็คคิวเลมโจมตีแล้วนะครับ skill นี้ถ้าเกิดว่าไวท์คิวเลมโจมตีเข้าไปเนี่ยมันจะแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cri สองร้อยนะฮะในทางกลับกันนะครับ เจ้าแบล็คเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าใช้ Icy Wind เหมือนกันถ้า Icy Wind เนี่ยถูกไวท์คิวเลมโจมตีไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยแบ็คคิวเลมมันตีซ้ำท่าเดิมเข้าไปที่ตัวเดิมเนี่ย damage จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ cri สองร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นสองตัวนี้คู่กันโคตรเก่งนะครับบอกก่อนเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับพอมันวิวัฒนาการเป็นร่าง master ใช่ไหมครับมันก็จะมี ability ที่เปลี่ยนไปนะครับ ability ของมันเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับมันก็จะส่งผลต่อ Black White ด้วยกันเองคู่กันนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีพลังเพิ่มเติมขึ้นมาแต่นะครับ ตอนเราจัดทีมขั้นสูงเนี่ยนะครับที่มียูโนวาเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยมันเขียนไว้เลยว่านะฮะ นี่ครับ เนี่ยมันเขียน buff ไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรามียูโนวาอีกหนึ่งตัวนะครับ ในส่วนของอพลังโจมตีต่างๆนะครับ Black White คิวเลมยูโนวาเนี่ยมันจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมทำให้ Black White คิวเลมและคิวเลมยูโนวาสามตัว ยืนด้วยกันเนี่ยจะเก่งมากๆเลยนะครับสำหรับทีมมังกรสามตัวนี้นะ ต่อมานะครับคู่ที่สี่นะครับผมให้เป็นลาติออสลาติอาร์ตนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นร่าง master นะครับมันถึงจะเก่งทั้งคู่นะครับโดยนะครับถ้าเกิดเรามาดู skill ที่ของลาติออส master เนี่ยมันเขียนบอกเลยว่า ถ้าเกิดฝ่ายเรามีลาติอาร์ต master เนี่ยหลังจากโจมตีเป็นครั้งแรกเนี่ยจะปลดล็อกนะครับในส่วนของอีออนบูนะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่มันช่วยเหลือกันนะ แล้วเราก็ไปดูนะครับ อ่าลาติอาร์ต master เนี่ยมันก็จะเขียนบอกเหมือนกันเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับลาติออส master นะครับหลังจากการโจมตีเป็นครั้งแรกนะครับจะปลดล็อกอีเดนเลสนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมเห็นไหมฮะถึงบอกครับว่าไอ้สองตัวนี้ถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยแม่งจะบรรลัยมากๆนะครับเพราะมันเก่งทั้งคู่นะฮะแต่ว่าต้องเป็นร่าง master ก่อนนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ ต่อมานะครับผมมันก็ยังอยู่ในทีมมังกรนี่แหละ ก็คือ อ่าเป็นเซคครอมนะครับร่าง Master นะครับกับเรซิลัมนะครับร่าง Master นะครับผมสองตัวนี้ทำไมมันถึงอยู่ด้วยกันแล้วมันเก่งนะครับ คุณมาดูนะฮะมันจะมี skill นี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเซคครอมนะครับอยู่ในทีมครับ นี่ครับมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ผมสะสมสถานะนะครับ ถ้าเกิดมีเซคครอมอยู่ในทีมนะครับ แล้วก็ถ้ามีเลซิลัมนะครับ อยู่ในทีมนะครับ ในทางกลับกันของเซคครอมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเพิ่มเติมนะครับ พลังโจมตีนะครับ ให้กับทีมเราด้วยนะครับผมเนี่ยมันเขียนบอกเลยว่ามีเซคครอมก็ต้องมีเรซิลัมแต่ว่าจะต้องเป็นร่าง Master นะครับ ยืนคู่กันมันก็จะเก่งมากนะครับสำหรับ สองตัวนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะมีอีกนะครับ มันจะเป็นทีมพลังจิตนะครับผม ก็คือ สอง ตัวนี้นะครับผม อ่ะเจอแล้วนะครับ มันก็จะเป็นโซกาเลโอร่าง Master นะครับ กับอ่าลูนาล่าร่าง Master นะครับทำไมมันถึงอยู่คู่กันแล้วมันเก่งล่ะนะครับ ก็คือนี่ครับ เขาบอกเลยว่านะครับอ่าถ้าในทีมนะครับมี Master โซกาเลโอครับในทุก turn นะครับ Master โซกาเลโอจะเพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี นี่ครับลูนาล่านะครับอยู่ในทีมนะครับลูนาล่า Master นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมนะครับ โอ้โห บอกกันเลยว่าถ้ามี สอง ตัวนี้อีกตัวหนึ่งโคตรสบายเลยนะครับ คือ สอง ตัวนี้มันมันเกื้อหนุนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่คู่กันเก่งแน่นอนนะครับผม โอเค ยังไม่จบนะฮะ ยังมีอีก สอง คู่นะครับ อ่า เรามาพูดกันต่อนะครับผม ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ มันจะเป็นเนคอสมาครับร่างสุริยุปราคากับ ตัวเนคอสมาจันทรุปราคาครับสองร่างนี้จะหายากนิดนึงนะสำหรับสายฟรีนะครับ ไม่มีทางแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสองตัวนี้ครับอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะมีท่า support นะครับ นี่เลยนะครับ เมื่อนะครับต่อสู้นะครับเนคอสมาร่างสุปยุปราคานะครับ และเนคอสมาร่างจันทรุปราคาฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผลชนะธาตุเบาลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันนะ ส่วนเนคอสมาจันทรุปราคาก็เหมือนกันนะครับผมก็เอฟเฟกต์เดียวกัน ถ้าเกิดว่าเรามายืนคู่กันนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีก สอง ตัวคู่กันนะครับ ที่ยืนด้วยกันและเก่งมากๆนะครับผม อันนี้ไม่ได้พูดถึงตัว buff ธาตุเลยนะ พูดถึงตัวมันเองเลยนะครับผม ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ มันจะเป็นท่าต่อสู้นะครับผม ก็คือเจ้าหมาสองตัวนี้ครับ มันคือซามาเซนต้ากับซาเชียนนะครับผม โอเค ก็ เรามาดูซามาเซนต้าก่อนแล้วกันนะ ซามาเซนต้าเนี่ยนะครับ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยนะครับซาเชียนซามาเซนต้านะครับ ทีมเราทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มผลลด damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ สาม ครั้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ที่เราจะได้รับนะครับ ตอนเรามีซามาเซนต้ากับซาเชียนอยู่ในทีมนะฮะ ในส่วนของซาเชียนนะครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับซาเชียนกับซามาเซนต้าฝ่ายเรานะครับ จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สะสมได้ สาม ครั้งนะครับผม แล้วก็เมื่อโปเกมอนใดๆตายนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี speed ถาวรให้กับซาเชียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ โปเกมอนนะครับ แปด คู่ แปด กลุ่มนะครับ แปด กลุ่มที่อยู่ด้วยกันแล้วพลังเก่งโคตรๆนะครับ เก่งแบบทวีคูณนะครับผม ไม่ต้องไปพึ่งกันกับตัว buff ธาตุเลยนะครับ มันเก่งด้วยตัวมันเองถ้ามันอยู่คู่กันเนี่ย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็ใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ